Instagram haul จ้า เสื้อผ้าทุกชิ้นก็คือได้มาจากร้านใน Instagram นั่นเอง รวมถึงร้านของแตนด้วยนะคะ Stay Safe ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับหุ่นแตนนะคะ แตนใส่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไซส์ S หรือไซส์ XS ส่วนสูงแตน 155 หนัก 44 นะคะ แล้วก็หน้าอกแตนจะประมาณ 31 32 เอว 25 สะโพกประมาณ 33 34 อะไรประมาณนี้ 35 ก็ใส่ได้แล้วแต่ทรงนะคะ แตนขอเริ่มจากชุดนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นชุดแรกขออนุญาตโชว์ อันนี้เป็นของร้านนี้เลยจ้า Dime Dynasty นะคะสำหรับร้าน Dime Dynasty นะคะเขาจะมีขายที่เป็นสเปรย์น้ำแร่หรือเปล่าที่ฉีดแล้วทำให้หน้าดูแบบว่าฉ่ำวาว แล้วก็มีลิปสติกด้วยตอนนี้เขาทำเป็นชุดเซ็ตที่เป็นเสื้อ crop แล้วก็เป็นกางเกงจ็อกเกอร์นะคะ ซึ่งน่ารักมากผ้านิ่มมาก ก็เอวแบบใส่สบายอะรู้สึกว่ามันไม่รัดติ้ว แล้วก็ผ้าอาจจะแอบมีความหนานิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครใส่แบบอยู่ห้องแอร์หรือว่าใส่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยใส่ไปห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังพอไหวอยู่แต่ถ้าเกิดว่าต้องใส่ออกไปเดินข้างนอกร้อนๆอาจจะไม่ค่อยไหว แต่เสื้อตัวเนี้ยเอาไปใส่กับกางเกงยีนที่เป็นทรงแบบขากระบอกตรงๆ คือแบบเท่มาก ความ crop ของเขาคือมันค่อนข้างแบบพอดีมากๆ ไม่สั้นเกินไป แต่ว่ายังพอเห็นเอวสำหรับกางเกงจ็อกเกอร์นะคะ ตัวนี้มีความยาวมากสำหรับแตนเลยแตนต้องใช้วิธีการแบบม้วนขึ้นมาประมาณแบบ3ทบ แต่ว่าพวกกางเกงจ็อกเกอร์พวกนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะ H&M อะไรเงี้ยฝุ่นจะเยอะมาก เพราะว่าตัวข้างในเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบผ้าขนหนูอะเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันแบบฝุ่นจากกางเกงจากเสื้อเนี่ยมันออกมาแบบค่อนข้างเยอะมาก อย่างเงี้ยคือใส่กับแบบรองเท้าผ้าใบหรือว่าใส่เป็นรองเท้าแตะแบบว่า Adidas อะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารักตัวกางเกงก็คือจะมี ขอต่อด้วยเซตใหม่นะคะ อันนี้เป็นชุดเซตจาก Gentlewoman นะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นคอลเลกชันที่เขาทำกับ Aristotle นะคะ กระเป๋า แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วย คือมันจะเป็นชุดเหมือนคล้ายๆชุดเดรส แต่ว่าคือมันจะมีแหวกตรงเนี้ยแต่ว่าใส่กับพวกแบบกางเกงที่เป็นเข้าเซตกันขาแบบกระบอกยาวอะไรเงี้ย มันจะน่ารักมากๆ แล้วคือลายสวยมาก ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นเหมือนแบบกระดุม แล้วก็เป็นลายกางเกงทรงนี้ของเขาก็คือสวยอยู่แล้ว อันนี้คือชุดนะคะที่เป็นแบบชุดเดรสเห็นปะข้างๆมันจะมีแหวกๆแบบนี้ แล้วก็ใส่คู่กับกางเกง ซึ่ง เนี่ยเวลาใส่ชุดอย่างเงี้ยมันจะดูแบบดูสูงด้วยแล้วก็ดูหรูด้วย ข้างๆมันก็จะเป็นแบบเนี้ย สำหรับเดรสตัวนี้นะคะแต่ไม่แน่ใจไซส์มันเหมือนจะเป็น free size หรือว่ามันไม่เห็นป้ายไซส์ข้างในว่าแอบหลวมนิดนึงอะแต่อาจจะต้องไปเย็บให้ตรงสายอะมันขึ้นไปนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นพอมันหล่นมากเกินไปมันจะโป๊เอา อันนี้คือข้างในแตนใส่เป็นชุดชั้นในที่เป็นแบบแปะเลยนะคะ ใช้ได้แล้วก็ไม่อึดอัดไม่ต้องกลัวหลุด น่ารักชอบความแบบกางเกงอะเวลาเราซื้อมาอย่างนี้ใช่ป่ะ เราใส่เป็นชุดเซ็ตกับกางเกง หรือเราจะเอากางเกงเนี่ยไปใส่กับเสื้อกล้ามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ กางเกงเขาทรงสวยมาก เดี๋ยวนี้แต่รู้สึกว่าแตนใส่กางเกงของ Gentlewoman คือแบบทรงพอดีมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะใส่เป็น XS หมดเลยนะคะ เนี่ยใครกำลังหาชุดที่แบบเฮ้ยฉันจะไปทะเลแล้วอยากถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตาดา ก็อย่างที่บอกเนาะเป็นคอลเลกชันกับ Aristotle นะคะ ดูสิ น่ารักมาก อันนี้เป็นใบใหญ่นะคะ แล้วก็มีหลายสีมากสำหรับใบนี้ราคานี้ตันดูในเว็บไซต์อยู่นะ ราคา 9,550 บาท แต่เขาเป็นหนังแท้นะคะ มีสายยาวที่สามารถคล้อง เขามีใบเล็กด้วยนะคะ ใบเล็กก็น่ารัก ใบเล็กจะราคาอยู่ประมาณ 4,950 บาท เป็นแบบ cross body ใบเล็กๆ เอามาสะพายเหมือนเป็น accessory อะแล้วก็ช่องข้างๆ ข้างหน้าก็สามารถรูดแล้วก็แบบ เปิดออกมาได้ ก็ค่อนข้างใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะสะพายอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะสะพายแบบ คล้องมือก็ได้ สะพายแบบ cross body ก็ได้สำหรับสาวกหรือใครที่ชอบ Aristotle มากๆนะคะ ก็เนี่ยตอนนี้เขาทำ collab กับทาง Gentlewoman แล้วนะคะ น่ารักดีอะ cute ๆเข้ากับชุดมากเลยอะ อันนี้เรามาต่อกันที่ร้าน Flat 2112 นะคะ อันนี้แตนได้มาทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน ตัวนี้ก็คือแอบใส่เหมือน นางแบบก็คือเจ้าของร้านนะคะ นี่คือแตนใส่กลับด้านนะ นี่คือข้างหลัง ก็คือก๊อปลุกมาเลย เพราะว่ามันน่ารักมากเสื้อตัวนี้ราคา 490 บาทนะ จริงๆ คือมันเป็นแบบผูกๆนี้ใช่ป่ะ แต่ว่ามันก็ผูกข้างหน้าก็ได้ หรือว่าผูกข้างหลังก็ได้อะแต่แตนว่าผูกข้างหลังแบบนี้มันน่ารักดีอะแล้วก็ใส่กับกางเกง bike short อย่างนี้ เป็นเสื้อที่ใส่ได้สองด้านจ้า สมมติเราไม่ใส่กับ bike short นะคะ เราใส่กับพวกกางเกงสแล็กอะไรก็ได้ นี่แตนก็มีกางเกงสแล็กของเขามา เดี๋ยวใส่ให้ดูลุคอื่น สำหรับชุดนี้นะคะ ก็คือใส่ไปทำงานได้เลยจ้า กางเกงเขาทรงสวยนะคะ เป็นกางเกงสแล็กแล้วก็เป็นขากระบอก ความยาวคือพอดีมาก คือถ้าแตนใส่ส้นสูงเนี่ยก็คือจะแบบคุมพื้นพอดี เป็นทรงกางเกงที่มีไว้แล้วได้ใส่แน่นอนนะคะ อันนี้ตัวนี้ไม่แพงด้วยมั้งน่าจะประมาณ 690 นะคะ แตนใส่เป็นไซส์ XS ส่วนเสื้อนี้ก็คือจะเป็นเสื้อผ้าแบบว่าพลิ้วๆนิดนึง แล้วก็กระดุมตรงนี้มันก็จะมีแบบโบซึ่งดูเกาหลี ดูมีความเป็นเสื้อแบบสาวเกาหลี แล้วก็เราทำผมแบบว่าเรียบๆใช่ป่ะ แล้วก็มัดผมแสกกลางอะไรอย่างนี้ ไปทำงานได้แล้วนะคะ คิ้วๆมาก เดี๋ยวเราจะใส่กับเสื้อนี้ให้ดู All black ค่ะ เป็น all black ที่ดีมาก เสื้อมันจะมีความเหมือนแบบว่าไหล่เป็นแบบนี้ อันนี้คือแตนก็ใส่ชุดชั้นในแบบแปะเหมือนกันนะคะ คือตัวเนี้ยถึงใส่เสื้อในอ่ะก็ไม่ได้ เพราะว่าสายมันตรงช่วงแขนอ่ะ มันค่อนข้างเว้าไปทางนี้ ปกติสายเสื้อในเรามันจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นชุดนี้ต้องใส่เป็นชุดชั้นในเกาะอก หรือไม่ก็ชุดชั้นในแบบแปะเท่านั้นนะคะ ตัวเสื้อยืดเขามันจะเป็นแบบผ้าริบ ค่อนข้างใส่สบาย เป็นผ้าริบแบบไม่หนา ไม่รัดเกินไปนะ ใส่สบายๆ ต้องไหล่สวยมากเลยอะ มาที่แบรนด์ Laugh and Co นะคะ ก็คือเขาจะมีทั้งเสื้อ hoodie มีชุดว่ายน้ำแล้วนี่ก็คือชุดว่ายน้ำ เขามีหลายสีมากนะคะ น่ารัก อันนี้เดี๋ยวจะต้องลองก่อน แต่ไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่า ดูเหมือนมันแบบว่าแอบใหญ่ๆนิดนึง แต่ว่าน่ารักมาก สีน่ารัก แล้วก็มันจะมีคัตเอาต์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ใครที่กำลังหาชุดว่ายน้ำแบบ cute ๆไปใส่ถ่ายรูปทะเลอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็คือดี แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเสื้อแบบเป็นผ้าขนหนู ใส่แล้วติดกางเกงนิดนึง แต่ว่าทรงน่ารัก แล้วก็สีน่ารัก แล้วก็ปริ้นลายน่ารัก เหมือนเขาจะมีหลายสีอยู่นะ มีเสื้อยืด มีเสื้ออะไรอย่างงี้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเสื้อแบบนี้ก็คือใส่แบบใส่กับ bike short แล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบง่ายๆ สะพาย tote bag ไปทะเลอะไรอย่างงี้นะ เมื่อกี้แอบไปลองชุดว่ายน้ำมาแล้วนะคะ แต่ว่าใส่ไม่ได้ คือแต่น่ะเป็นคนที่มีหน้าอกแล้วมีฐานหน้าอกอ่ะค่อนข้างใหญ่ เมื่อกี้ใส่แล้วก็คือว่านมอ่ะตรงเนี้ยคือเห็นเป็นนมห้อยลงมาอยู่ตรงนี้เลย เพราะว่ามันมีคัตเอาท์ข้างหน้า มันก็เลยจะดูแบบว่า นมสามารถโผล่มาได้ ถ้าสำหรับคนที่หน้าอกน้อยๆ ไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่าจะโอเคนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเสื้อชุดว่ายน้ำเขามันอาจจะหลวมไปนิดนึง หรือถ้าเล็กกว่านี้ก็น่าจะปิดหน้าอกแต่ไม่อยู่ คือแต่น่ะเป็นคนที่ถ้าเกิดสมมุติจะใส่แบบเป็น sport bra แบบเนี้ย ตรงช่วงเนี้ยจะต้องรัดนมมาก คือแบบรัดเข้าไปแล้วก็ปิดตรงเต้าตรงนี้เลย แต่ว่าอันนี้คือมันแอบหลวมนิดนึง แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีไซส์ XS ไหมนะ แต่น่ารักมากเลยอะมาที่กางเกงสีชมพูบ้างนะคะ อันนี้จาก Freckle The Freckle Market แตนซื้อมาจากร้าน Trace นะคะที่สยาม แตนไม่แน่ใจชื่อรุ่นอะไร แต่ว่าแตนอะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วเจอเพื่อนคนนึงเขาใส่กางเกงตัวนี้แบบของอะไรอะแล้วก็เลยรีบไปซื้อที่ช็อป คือตอนนี้เหลือแต่ไซส์ M นี่คือไซส์ M แล้ว ถ้าใส่ S อะน่าจะสวย คือกางเกงตัวนี้มันต้องใส่ให้มันแบบดูเป็นเอวสูง แล้วก็ ตรงขามันก็จะมีความเหมือนแบบว่าลอยๆนิดนึงแต่ว่าอันนี้คือมันไม่มีไซส์แล้วเหลือไซส์ M ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่เขาลองแตนก็เลยซื้อมาตัวนี้ 1,590 นะคะแต่ผ้าดีมากสีชมพูที่สวยมากอะแล้วคือใส่กับสีเขียวใส่กับแบบชุดสีสันใส่กับเสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เวลามันเป็นสีสันใช่ไหมแล้วก็กระเป๋าก็ลายเสื้อเขียวกางเกงชมพูคือแบบ summer นี้คือต้องแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยนั้นว่ามันน่ารักดีแล้วคือใส่สบายมากไม่ต้องเอาเสื้อเข้ากางเกงปล่อยๆแบบนี้เลยง่ายๆนะคะคิ้วๆ คิ้วสุด ได้ชุดแล้ว Oh my god นี่ summer นี้ต้องมีแล้วนะคะสำหรับกระโปรงอันนี้เป็นกระโปรงจากร้าน Lily Co Studio นะคือเป็นทรงที่แตนทำ collab กับเขานะคะมีรุ่นสีดำที่เป็นรุ่น WEARTOWORKSTYLE ตัวนี้น่ารักมากราคาน่าจะ690รูดๆได้ตรงนี้ คิ้วอะแล้วก็หากระเป๋าแบบสีชมพูก็ได้หรือว่าสีแบบที่มันเป็นลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาสะพายมันก็ดูแบบน่ารักดีดูสีสันสดใส เนี่ยอย่างเวลาแบบเฮ้ยไปทะเลใช่ปะพกกระเป๋า beach ไปด้วยกระเป๋า beach ของ Cotton On นะคะน่ารักแล้วใส่ของได้เยอะแล้วก็หาของง่ายอ่ะ ไม่รู้ว่าแต่รู้สึกว่ามันน่ารักมากแล้วก็เป็นลายแบบเหมือนผ้าขนหนูอะไรเงี้ยตอนนี้คือเป็น beach bag ใบเดียวที่เวลาจะไปทะเลหรือจะไปไหนคือต้องพกอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวเราจะโชว์รองเท้าแตะนะคะคือแตนได้รองเท้าใหม่มาด้วยจาก O&B ทั้งหมด3คู่เลยเป็นที่เป็น new collection ของเขาก็มีคู่แรกก็คือจะเป็นแบบนี้อันนี้คือคล้ายๆคู่สีดำของแตนอะที่มีแต่ว่าอันนี้จะส้นเตี้ยกว่าแล้วก็เป็นหนังเป็นสีแบบสีหนังนูดๆหน้าเท้าเป็น square น่ารักมากขนาดคู่เป็นคู่ที่เป็นแบบส้นเตี้ยใส่ขึ้นมาก็ยังสวยจริงๆคือแตนอยากได้ที่เป็นส้นสูงแบบ4นิ้วแต่ว่ามันของหมดแล้วขายดีจัด <laughs> ก็เลยเอาเป็นคู่เตี้ยมาก็อาจจะใส่แบบว่าเดินง่ายหน่อยไม่เมื่อยมากอะไรเงี้ยนะคะ ซัมเมอร์นี้ก็ต้องมีป่ะ คือใครอยากใส่รองเท้าแตะแบบน่ารักน่ารักแล้วก็ดูแพงๆอะไรอย่างเงี้ย O&B แนะนำเลยจริงๆแตนอยากได้อีกสีหนึ่งที่เป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆแต่ว่ามันหมดแล้วไซส์หมดแตนใส่เป็นไซส์37นะคะคือรองเท้าทรงแบบเนี้ยข้างหน้าเนี้ยมันจะแคบโดยส่วนตัวแตนจะไม่ชอบใส่ที่มันพอดีเท้ามากๆเพราะว่าบางทีใส่ปุ๊บมันจะติดตรงนี้แล้วเท้าแตนจะเกินปกติแตนเป็นคนเท้า36อย่างคู่เนี้ยแตนใส่36ใช่ป่ะแต่พอเป็นแตะแตนใส่37เป็นรุ่นแบบนี้นะคะอันนี้คือมันจะมีอีก3สีด้วยกันแต่ว่าแตนเลือกมาเป็นสีขาวแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นหนังๆเนาะน่ารักอะ ได้เวลาของ Stay Fave แล้วนะคะ ก็ขอเริ่มจากเสื้อตัวนี้เลยละกันนะคะ ที่เมื่อกี้เราใส่กับกางเกงชมพูใส่กับกระโปรงสีเขียวแล้วเราก็ใส่กับกางเกงสีดำต่อ คือมันเป็นทรงเสื้อที่น่ารักมาก แล้วก็สีสันคือเข้ากับ summer นี้มาก เป็นสีเขียวสะท้อนแสงที่ใส่แล้วไม่ดำอ่ะใส่แล้วมันดูแบบดูน่ารักดี เสื้อทรงนี้มันจะเป็นเสื้อแบบแขนปีกๆนะคะ แต่ว่าใส่แล้วดูแขนไม่ใหญ่นะ เนื่องจากตรงปีกอ่ะมันปิดลงมาถึงประมาณตรงนี้มันก็เลยดูแบบไม่ใหญ่ แล้วก็ด้วยทรงเสื้ออะไรเงี้ยคอมันจะติดนิดนึง ไม่รู้ตันชอบเสื้อทรงแบบนี้ ถ้าเกิดคอติดก็คือโอเค ใส่แล้วจะดูผอม อันนี้มีทั้งหมด3สีด้วยกันนะจ๊ะ พี่ใส่หมดแล้วทุกสี ใส่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตมา เดี๋ยววันนี้ฉันจะใส่สีเขียวไปเล่น น่ารักมาก คือมันเป็นเสื้อแขนกุดด้วยใส่สบายๆ ร้อนๆ แบบนี้ก็คือแบบดีงามมาก ก็น่ารัก ก็คือตัวเสื้อมันมีลายสกรีนขาวดำใช่ปะใส่กางเกงดำก็คือได้เลย เสื้อแบบนี้นะคะ ใส่กับสร้อยเงิน แต่ต้องเปลี่ยนตุ้มหูหน่อยนะ ไม่ใช่สร้อยเงินตุ้มหูทองแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะอันนี้ตันใส่ให้ดูว่าแบบเนี่ยเวลามันใส่กับพวกแบบสร้อยเงินอะไรเงี้ย ก็คือใส่ออกไปข้างนอกได้ แล้วกางเกงคือทรงดีมากเลยอะทรงนี้คือใส่แล้วดูแบบดูหุ่นดีดูขายาว ถ้าเกิดใครโอเคคือใส่กับส้นสูงก็ได้เลย คิวมาก น่ารักมาก คิวอะ สำหรับแว่นนี้ของ Miyu Studio นะคะ ขอโฆษณานิดนึง ก็คือมี2สีด้วยกัน มีสีแดงแล้วก็มีสีน้ำเงิน สีแดงคือน่ารักมาก แต่รู้สึกว่ามันเป็นแว่นที่เหมาะกับแบบ summer อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเราจะใส่สีน้ำเงินก็ได้ สำหรับสีน้ำเงินก็จะมีความแบบก็คลาสสิกขึ้นมาหน่อย ดูใส่ง่ายขึ้นมาหน่อย แต่ตัวเลนส์จะเป็นเลนส์สีชา ซึ่งก็น่ารักเหมือนกัน แต่ตันคิดว่า summer แบบเนี้ยถ้าเราอยากแบบใส่ชุดว่ายน้ำใส่ไปถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยตันว่าสีแดงคือดี แต่ดีทั้งสองสีแหละ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้คือมันมีความแบบ accent ของสีเข้ากันอะไรเงี้ย มันก็เลยดู cute อะ อันนี้ก็คือเป็นกางเกงที่ restock นะคะ ตัวนี้มันจะมีความเข้ารูปนิดนึงตรงช่วงขา จะเป็นทรงขาม้าเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะรัดต้นขาไปไหม ฉันเป็นคนต้นขาใหญ่สำหรับทรงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีความรัดตรงต้นขา ถ้าเราไม่มั่นใจอย่างเงี้ย เราอาจจะใส่ออกมาแล้วมันจะแบบมันจะไม่มั่นใจอะด้วยความที่มันรัดตรงช่วงขาแล้วมันจะแบบว่ารัดแล้วก็ไปบานตรงปลายอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ worry อะไรมากอะไรเงี้ย ก็ใส่ไปเถอะค่ะ มันน่ารักดีคือมันดูเป็นทรงขาม้า ใส่แล้วดูหุ่นดี ใส่แล้วดูแบบว่าขาเล็ก ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน ไม่ค่อยมั่นใจต้นขาเลยเงี้ย เราก็ใส่เสื้อให้มันปิดลงมาแบบนี้ก็ได้ ปิดตรงก้นตรงสะโพกอะไรเงี้ยนะคะแค่นี้ก็คือสามารถพรางได้ ถ้าใครอยากใส่นะ แต่กางเกงตัวนี้มันเป็น free size นะคะ ไม่มีไซส์เนาะ ผ้ามันจะเอวมันจะสามารถยืดได้ สุดท้ายนะคะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งอันนี้จาก Touch นะคะ เป็นรองเท้าแตะสีดำแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนผ้านิดอะเป็นผ้าแบบผ้ายืดนะคะ ซึ่งน่ารักมากอันนี้คือเหมาะกับแบบว่าใส่สำหรับคู่นี้แตนก็เพิ่มไซส์เหมือนกันนะคะแตนเลือกมาเป็นตอนแรกเลือกไซส์36มา แต่ว่าใส่แล้วเท้าข้างหลังมันเกินอะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น37แล้วคือใส่สบายใส่พอดีกว่า ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นของที่แตนได้มาจากร้านใน Instagram นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบชิ้นไหนนะคะแตนใส่รายละเอียดทุกอย่างให้ไว้ใน description box แล้วไปคลิกลิงก์ได้เลย แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แตนไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย